ด้วยสถานการณ์ปัจจุบัน สังคมโลกกำลังเผชิญกับสภาพความเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้าน ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ซึ่งล้วนส่งผลถึงชีวิตและความเป็นอยู่ของทุกคนในสังคม ดังนั้น การพัฒนาคนให้มีศักยภาพ และรู้เท่าทันกระแสการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข จึงเป็นสิ่งสำคัญและมีความจำเป็นอย่างยิ่ง กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชน มุ่งเน้นให้เด็กและเยาวชนได้รับการพัฒนา และมีส่วนร่วมพัฒนาสังคม ซึ่งสอดคล้องกับนโยบาย ห้าคูณห้า ฝ่าวิกฤตประชากร ของท่านวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญที่จะนำมาแก้ปัญหาวิกฤตประชากรของประเทศ และเป็นจุดหมายของกระทรวงพม.ที่มุ่งให้เด็กและเยาวชนทุกคนเติบโตเป็นประชากรคุณภาพของประเทศต่อไป โครงการค่ายเยาวชนค้นหาตัวตนต้นกล้าดี จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้เด็กและเยาวชน รู้จักตนเอง ยอมรับความผิดพลาด รู้จักการตั้งเป้าหมายในชีวิต และมีค่านิยมทางสังคมที่ถูกต้อง ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้สังคมเกิดความเข้มแข็งและน่าอยู่ โดยกลุ่มเป้าหมายเป็นเด็กและเยาวชนอายุตั้งแต่ สิบสองถึงยี่สิบห้า ปี ที่มีความสนใจในเรื่องจิตอาสา มุ่งทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา สร้างประโยชน์ให้กับชุมชนหรือประเทศชาติ มีความมุ่งมั่น รักและตั้งใจลงมือทำกิจกรรมต่างๆให้สำเร็จ มีความสนใจใฝ่รู้ พร้อมเปิดใจเรียนรู้เพื่อรับประสบการณ์ใหม่ๆร่วมกัน และมีความคิดที่สร้างสรรค์ในการทำสิ่งใหม่ๆ โดยเริ่มจากระดับจังหวัดประกอบด้วย กิจกรรมอาสาสมัคร กิจกรรมการสนทนากลุ่มร่วมแลกเปลี่ยน และกิจกรรมการตั้งเป้าหมายในชีวิต เป็นการรวมตัวของเด็กและเยาวชน เพื่อร่วมพัฒนาสังคม เข้าใจสาเหตุ ค้นหาแนวทาง และลงมือปฏิบัติ มีเด็กและเยาวชนซึ่งเป็นต้นกล้าดีเข้าร่วมมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คนจากทั่วประเทศ และการจัดโครงการครั้งนี้ ได้คัดเลือกพันต้นกล้าดีจาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดรวม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน เพื่อร่วมบ่มเพาะในค่ายเยาวชนค้นหาตัวตนต้นกล้าดี ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ จังหวัดสุพรรณบุรี และจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อเรียนรู้การอยู่ร่วมกันในพื้นที่อื่น เป็นแนวทางในการพัฒนาชุมชนตนเอง โดยมีศาสตราจารย์กนกวงศ์ตระหง่าน รองประธานที่ปรึกษาติดตามและเร่งรัดการขับเคลื่อนนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมแลกเปลี่ยน ซึ่งต้นกล้าดียืนยันว่า คนรุ่นใหม่ต้องการพึ่งตนเอง เห็นความสำคัญของครอบครัวและชุมชน ตลอดโครงการผู้เข้าร่วมจะได้ศึกษาเรียนรู้วิถีชีวิต วัฒนธรรมชุมชน และความหลากหลายทางชีวภาพ ควบคู่ไปกับการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาร่วมขับเคลื่อนชุมชน โดยแบ่งเป็นสองกลุ่มดังนี้ กลุ่มที่หนึ่ง ร่วมกิจกรรมค่ายการสร้างสถานการณ์ให้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ณ จังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อเรียนรู้วิถีชุมชน ประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน การประกอบอาชีพ และความสัมพันธ์ทางสังคม ณ ศาลหลักเมือง วัดสัมปะซิว เทศบาลตำบลบ้านดอน พิพิธภัณฑ์อู่ทอง และชุมชนนิคมกระเสียว กลุ่มที่สอง ร่วมกิจกรรมการท่องเที่ยวเพื่อศึกษาการอยู่ร่วมกันณจังหวัดกาญจนบุรี โดยศึกษาธรรมชาติพืชพันธุ์และสัตว์ป่า เรียนรู้วิถีชุมชนและการอยู่ร่วมกัน ณ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาน้ำพุ และชุมชนแก่งแคบ เพื่อให้ต้นกล้าดีเข้าใจความเป็นมาและอัตลักษณ์ของชุมชนมากขึ้น และมีแนวทางในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน โดยคำนึงถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรม อันจะเป็นประโยชน์และส่งผลดีต่อชุมชนและสังคมได้ ทั้งนี้ภายหลังจากการร่วมกิจกรรมในพื้นที่ เยาวชนต้นกล้าดีทั้งสองกลุ่มจะได้ร่วมถอดบทเรียนแลกเปลี่ยนประสบการณ์ นำเอาแนวทางและองค์ความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ให้เข้ากับบริบทพื้นที่จังหวัดตนเอง เพื่อสร้างต้นกล้าดีในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ให้เป็นต้นกล้าที่จะร่วมพัฒนาชุมชนสังคมในทุกมิติต่อไป
ต้นกล้าดี เย้